สวัสดีนะครับผมเซลเอกนะครับจากคูโบต้านะครับมื้อนี้ก็มีลูกค้าถามกันเข้ามานะครับว่าเพิ่งซื้อรถ LC0 ไปนะครับเพิ่งผ่อนได้ยังบ่ทันถึงปีนะครับสามารถเอามาเปลี่ยนนะครับเพื่อเอามาตีเทิร์นได้บ่นะครับตัวนี้ก็ต้องแยกเป็น2ประเด็นนะครับก็คือสมมุติว่าลูกค้าเพิ่งซื้อ LC0 ไปนะครับยังบ่ทันได้ใส่งวดเลยคือใส่งวดไปแค่ปี 2-3 ปีเนี่ยนะครับทางร้านนี้ยังบ่ทันได้รับซื้อคืนนะครับคือยังบ่ทันได้รับ ตีเทิร์นนะครับเป็นหยังนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับเมื่อลูกค้าซื้อรถไปนะครับราคาอ่ะตีกลมๆอยู่ 640,000เนี่ยครับตัวรถใบมีดฐานโรตารี่เนี่ยนะครับ เฮาดาวไปจัก100,000เนี่ยนะครับมันยังจะมีดอกเบี้ยอยู่นะครับดอกเบี้ยสมมุติว่าเฮาบวกออกไปจักแสน แสนหนึ่ง150,000จังซี่นะครับเงินต้นรวมดอกเบี้ยก็สิอยู่ราวๆ700,000กว่าบาทเนาะ700,000กว่าบาทซึ่งถ้าเฮารับซื้อนะครับมันบ่มีทางที่เฮาจะรับซื้อคืนจากราคาเงินสด 640,000เฮาจะไปซื้ออยู่700,000กว่าบาทเนี่ยมันเป็นไปบ่ได้นะครับคือเฮาก็ต้องซื้อต่ำกว่าราคาเงินสดอยู่แล้วนะครับซึ่งมันก็ การคุยการตกลงส่วนมากมันจะบ่ค่อยจบกันนะครับก็เลยบ่ค่อยได้รับนะครับที่นี่นะครับและลูกค้าที่ยังมีงวดอยู่นะครับเหลืองวด อีกแค่1งวดถึง2งวดเนี่ยนะครับตัวนี้เขารับนะครับเพราะว่ายอดคงเหลือเนี่ยมันยังเหลือบ่หลายนะครับเขาก็เขามาคุยกันได้นะครับตัวนี้ก็คือเขารับตีเทิร์นอยู่นะครับก็คือหามาเทิร์นราคาเงินสดที่คงเหลืออยู่นะครับแล้วก็เขาก็คืนเงินส่วนต่างให้ลูกค้าตัวนี้ครับคือเขารับซื้ออยู่นะครับเพราะว่าเคสจังซี่เขาเฮ็ดก็คือเซลล์เอกเนี่ยรับเป็นประจำเลยนะครับเหลืองวด2งวดเนี่ยนะครับแล้วก็ลูกค้ามาตีเทิร์นตัวนี้ก็รับนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ลูกค้าเราบอกว่าคันซื้อไปแค่ ใส่แค่ปี2ปีเราบ่มักอยากเปลี่ยนสมมุติว่าซื้อโตเล็กไปอยากเปลี่ยนเป็นโตใหญ่เนี่ยนะครับต้องเฮ็ดจังไดนะครับเซลล์เอกมีวิธีแนะนำจังไดนะครับตัวนี้ก็คือแนะนำว่าให้ลูกค้า ที่จะมีทางออกที่คันเฮาอยากมาซื้อคันใหม่นะครับก็คือการเปลี่ยนสัญญาครับตัวนี้ก็คือสิสามารถทำได้เพราะว่าเปลี่ยนสัญญาก็คือเปลี่ยน สัญญาให้บุคคลอาจจะเป็นพี่น้องนะครับเป็นญาติเป็นหมู่ที่ต้องการรถคันนี้นะครับเฮาก็ต้องตกลงเงินดาวน์ลองเปลี่ยนสัญญาเบิ่งนะครับเฮาก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร สยามคูโบต้าลีสซิ่งนะครับเพื่อเปลี่ยนสัญญาออกเฮาก็จะบ่มีพันธะกับรถคันนั้นนะครับเฮาก็สามารถมาดาวน์รถคันใหม่ได้นะครับแต่บางคนลูกค้าบางคนเนี่ยมีศักยภาพสูงนะครับก็คือสามารถออกรถคันหนึ่งคัน2ที่ยังบ่ทันหมดงวดก็ได้เพราะว่ารายได้เพิ่นหลายนะครับตัวนี้ก็เฮ็ดได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็น คำถามที่พบบ่อยๆนะครับเซลล์เอกก็มาตอบคำถามนะครับคนที่สนใจอยากเอารถมาเทิร์นนะครับตีเทิร์นนะครับแลกเปลี่ยนซื้อขายก็ลองสอบถามเบอร์เซลล์เอกกันเข้ามาได้นะครับ092-2911172นะครับโอเคนะครับวันนี้สวัสดีครับ